สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับไอเดียในการออกแบบเฟรมนะครับหรือว่ากรอบรูปร่างแบบนี้นะครับให้น่าสนใจด้วย PowerPoint นะครับเราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะนะครับสร้างสไลด์เปล่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้นะครับถ้าเราไปใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมพื้นผ้ามุมมนนะครับสมมติว่าแบบนี้นะฮะ สังเกตว่านะครับเวลาเราจะเอามาทำเห็นไหมครับ มันจะอัตราส่วนของมันจะเป๊ะๆจนเกินไปนะครับมันไม่มีความน่าสนใจนะครับถ้าเทียบกับรูปนี้เห็นไหมครับ มันไม่ต้องเป็นสมดุลหรือ balance ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะวาดรูปร่างขึ้นมายังไงให้มันน่าสนใจนะครับผมจะไม่ใช้รูปร่างตัวนี้นะครับในการสร้าง ขอ delete ทิ้งไปเลยนะครับจะมาใช้รูปร่างตัวนี้แทนนะครับมาที่รูปร่างพื้นฐานที่ชื่อว่ารูปหกเหลี่ยมนะฮะจะใช้รูปนี้นะฮะ รูปหกเหลี่ยมนะครับก็คลิกนะครับ จากนั้นก็ทำการวาดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเรานะครับไม่อยาก ดูสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับไม่เติมนะครับให้เห็นเฉพาะเส้นเดี๋ยวเราจะดัดเส้นก่อนนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับให้ทำการคลิกขวานะครับที่รูปร่างนี้นะครับ แล้วไปที่แก้ไขจุดนะครับไปที่แก้ไขจุดนะ เสร็จแล้วนะครับให้ไปเอาเมาส์ไปชี้แต่ละจุดนะครับแล้วคลิกขวาขึ้นมาที่จุดนั้นแล้วเปลี่ยนนะจากจุดมุมนะฮะ เป็นจุดโค้งเรียบนะครับคลิกนะครับมันจะโค้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับทุกจุดเลยนะครับ ตรงไหนก่อนก็ได้นะครับคลิกขวา จุดโค้งเรียบแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับจุดโค้งเรียบอย่างเงี้ยนะฮะ คลิกขวานะครับ จุดโค้งเรียบอย่างเงี้ยนะฮะ คลิกขวานะครับจุดโค้งเรียบนะครับ คลิกขวา จุดโค้งเรียบโอเคนะครับเป็นจุดโค้งเรียบทุกอันแล้วนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับเราก็ทำการปรับนะครับโดยการนะครับคลิกไปที่จุดนะอย่างเช่นจุดนี้มันยังไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็คลิกนะครับแล้วก็ย้ายจุดนิดนึงนะฮะ แล้วก็ทำการปรับจุดสีขาวเนี่ยนะครับ ให้นะครับโค้งนะครับให้มันโค้งรับตรงนี้นะฮะ แล้วก็เช็คทีละจุดนะครับจุดนี้ได้หรือยังปรับออกมาอีกนิดนึงอย่างนี้นะครับ ตรงนี้โค้งได้ยังได้แล้วนะครับตัวนี้ได้อัตราส่วนแล้วตัวนี้ได้อัตราส่วนแล้วนะฮะ ตัวนี้นะครับได้ยังนะครับ ปรับโค้งอีกนิดนึง อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้รูปร่างลักษณะนี้นะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องไป balance หรือว่าสมดุลมากมายนะครับมันก็จะทำให้รูปร่างนั้นเกิดความน่าสนใจนะครับเป็น art อย่างหนึ่งนะฮะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมขอปรับอีกนิดนึงนะฮะ จุดไหนที่ไม่ได้ให้ใช้วิธีย้ายจุดนะฮะให้ใช้วิธีย้ายจุดนะครับ ให้ใช้วิธีการย้ายจุดไปจุดที่นะครับไปจุดที่มันเหมาะสมนะครับเดี๋ยวมันจะลงตัวของมันเองนะครับเทคนิคนะฮะ เนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ พอเราได้รูปร่างนะครับลักษณะนี้ใกล้เคียงแล้วนะครับก็คือจะว่าสี่เหลี่ยมก็ไม่ใช่นะครับจะ วงกลมก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้จะวงรีก็ไม่ใช่อะไรนี้นะครับมันก็จะเป็นมุมลักษณะนี้ภาพลักษณะนี้แหละมันจะสวยนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับเราก็จะเริ่มนะครับทำการ ลงสีอะไรต่างๆใส่เส้นขอบอะไรต่างๆได้แล้วนะครับอย่างเช่นนะครับก็เติมสีนะครับสมมติจะเติมสี นะออกเป็นสีไข่ไก่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เส้นขอบสมมติว่าเส้นขอบนะครับผมจะเติมเป็นสีขาวตอนนี้จะมองไม่เห็นว่าสีขาวเป็นยังไงนะ แล้วก็นะครับเส้นกรอบรูปร่างความหนานะครับอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าอยากให้นะครับการใช้สีหรือว่าการตกแต่งให้มันน่าสนใจหรือว่าทำง่ายขึ้นก็คือเราไปหาพื้นหลังมานะครับ วิธีการไปหาพื้นหลังง่ายๆเลยก็นะครับเปิด Google ขึ้นมานะครับไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า freepik.com นะครับ freepik.com อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับไป search นะครับเกี่ยวกับห้องเรียนนะครับผมจะ search คำว่า classroom ก็แล้วกันนะครับ classroom classroom อย่างเงี้ยนะครับ classroom background อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ลอง search ดูนะครับ เนี่ยเราก็จะมี ภาพพื้นหลังห้องเรียนเยอะแยะเลยนะฮะ จากนั้นเราก็ลองดูนะฮะว่าภาพไหนนะครับที่เรา สนใจนะฮะที่จะเอามาใช้นะฮะ ลองเลื่อนดูก่อนนะฮะมีหลายรูปแบบเนาะแล้วก็ลองเลือกดูนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะลองสักภาพกันแล้วกันนะฮะ สมมติว่าเป็นภาพนี้กันแล้วกันนะครับก็คลิกนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ คัดลอกรูปภาพนะครับ กลับมาที่ PowerPoint คลิกขวาก็วางรูปภาพลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับเอาภาพนี้นะครับไปไว้ข้างหลังแล้วก็ขยายนะครับขยายภาพออกมานะฮะ คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันเต็มจอเลยนะครับเราอาจจะใช้การขยายนะครับชิปแช่ไว้นะครับดึงมุมนะครับก็คือให้มันล้นสไลด์ไปเลยนะครับส่วนที่ล้นเดี๋ยวเราลบทิ้งนะครับเนี่ยส่วนที่มันล้นแล้วก็ลบทิ้ง ไปที่รูปแบบรูปภาพใช้การครอบตัดนะครับคลิกไปที่การครอบตัดนะครับ แล้วเราก็นะครับดึงเข้ามานะครับตรงไหนที่พอดีกับสไลด์เราคือตรงนี้นะฮะ แล้วก็ครอบตัดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็จะได้พื้นหลังขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย ทีนี้มันจะง่ายขึ้นละนะครับเวลาที่เราจะตกแต่งอะไรต่างๆนะครับถ้าเรามีการ์ตูนมาประกอบยิ่งง่ายนะครับ ถ้ามีการ์ตูนอย่างเงี้ยนะครับมาประกอบนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลองปรับดูนะครับอยากได้ รูปร่างอะไรยังไงนะครับวิธีการนะครับทำให้เกิดความสวยงามอย่างหนึ่งก็คือการทำให้มัน มีเงา มีอะไรขึ้นมานะครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับการทำเงา อาจจะ Copy รูปนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนะ คลิกนะครับ Ctrl D ก๊อปมานะครับตัวไหนที่ Copy ล่าสุดมันจะอยู่ข้างหน้านะครับทีนี้ตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราก็จัดการทำเป็นเงาก็ได้นะครับ เส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะทำเป็นเงานะครับข้างหลังนะครับ จากนั้นก็เติมสีนะครับเงามันก็จะเข้มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเติมสีสีเอามาจากรูป ข้างหลังนี้ก็ได้นะครับเนี่ยวิธีการก็เอา ตัวนี้มาจิ้มสีตัวไหนที่มันออกมืดๆเงาๆเอามาเป็นทำเป็นเงาได้หมดอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ในโซนนี้แหละนะฮะ แล้วก็เอามาซ้อนกันนะครับเป็นเงาข้างหลังแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะเกิดมิติขึ้นมานะครับแทนที่มันจะเป็นเฉพาะเส้นกรอบอย่างเดียวอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว นะครับ ลองเติมสี ที่มันเข้มขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็นะครับ Copy ออกมาอีกนะ Copy ออกมาแล้วก็ไม่ต้องมีเส้นกรอบนะไม่มีเส้นกรอบ สีนะครับก็ จางกว่าเดิมนะฮะ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับมาใส่ไว้เป็น ตัวคอนเทนต์หรือเนื้อหานะครับจะเอาเนื้อหามาใส่ตรงนี้นะฮะ ปรับดูนะฮะ ตัวนี้จะมีนะฮะเงาอีกไหมนะครับ ถ้าอยากมีเงาอีกก็นะครับ Copy ขึ้นมานะครับ Ctrl D ก็ได้ Copy ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นเงาอีกก็ได้นะครับ เงาก็อาจจะเข้มขึ้นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับสมมติว่ามาอยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ในส่วนของเงานะฮะแล้วก็ปรับดูนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ก็แค่เอารูปร่างพวกนี้แหละครับมาทำซ้อนๆกันนะครับเนี่ยเอามาซ้อนกัน เนี่ยมันก็จะเกิดชั้นเกิดมิติขึ้นมาเห็นไหมครับเกิดมิติเกิดชั้นขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับพอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ สมมติว่าเราจะทำใส่เนื้อหานะครับใส่เนื้อหาเราก็มาใช้ กล่องข้อความนะครับ กล่องข้อความวาดกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมจะพิมพ์คำว่านะครับบทเรียน คอมพิวเตอร์ ช่วยสอนนะครับ เสร็จแล้วก็จัดกึ่งกลาง นะครับจัดกึ่งกลางนะ เปลี่ยนตัวหนังสือให้น่าสนใจอย่างเงี้ยนะครับเรามีตัวหนังสือ เราก็ต้องไป เลือกไปหาตัวหนังสือสวยๆมาใส่เนาะ สมมติว่าผมจะใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่า อมยิ้มนะโอเคนะตัวหนานะฮะ แล้วก็ขยายตัวหนังสือขึ้นมา อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การที่เอาหนังสือมาใส่เฉยๆบางทีก็ไม่น่าสนใจอีก เราก็ต้องทำให้เกิดเงาเกิด อะไรขึ้นมาอีกนะฮะก็ Copy ตัวหนังสือขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับตัวที่ Copy มาใหม่ก็จะอยู่ข้างหน้าสุดตัวที่ข้างหลังแล้วก็ทำเป็นเงาซะอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการก็คลิกไปที่ตัวหนังสือไปที่รูปแบบรูปร่างนะครับ แล้วก็มาที่ตัวเอฟเฟกข้อความนะครับคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเอฟเฟกข้อความนะครับมาที่ตัว A ตรงนี้ที่มีขีดข้างล่างเนี่ย A ขีดเนี่ย นะแล้วก็มาเลือกเส้นกรอบข้อความแล้วก็คลิกไปที่เส้นทึบอย่างเงี้ยนะฮะ พอเลือกไปเส้นทึบเสร็จนะครับก็ไปขยายความกว้างนะครับตรงนี้นะครับคลิกแช่ไว้ก็ได้ไหมครับเนี่ยมันก็จะเกิดนี้ขึ้นมาแล้วก็เลือกสีขอบนะว่าจะเอาตัวหนังสือ เงาเป็นสีอะไรโทนไหนนะครับ สมมติว่าจะเงาเป็นโทนนี้ เราก็นะครับ ขยายนะครับเอาเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลองเอาตัวหนังสือของเราเนี่ยไปประกบดูนะครับเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เงามันเข้มตัวหนังสือก็ต้องสีสว่างนะครับสีสว่าง จะเป็นสีขาวก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ลองไปประกบกันดูอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็จะทำให้ตัวหนังสือของเราอ่านง่ายนะครับซ้อนกันนะครับ กรอบนี้ก็จะเป็นกรอบสำหรับนำเสนอเนื้อหาใส่รูปภาพใส่ข้อความนะครับในแต่ละหน้านะฮะ จากนั้นก็นะครับเราก็ จัด ให้มันดูดีสวยงามนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับนอกจากจะทำตัวหนังสือแบบนี้แล้วนะครับบางทีเราอยากจะ จัดการตัวหนังสือเช่นให้ตัวหนังสือมันยืดมันสูงมันอ้วนมันเตี้ยอะไรพวกนี้ก็ Copy Ctrl C นะครับวิธีการนะครับจากนั้นก็ใช้วิธีการคลิกขวานะครับ คลิกขวาขึ้นมานะครับคลิกขวาที่ว่างก็ได้นะครับแล้วก็เลือกเป็นวางแบบรูปภาพ พอวางเป็นรูปภาพเนี่ยข้อดีก็คือนะครับเราสามารถที่จะยืดตัวหนังสือแบบนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยแทนที่มันจะเป็น อ้วนๆเตี้ยๆอย่างเงี้ยก็เป็นหนังสือผอมๆสูงๆอย่างเงี้ยก็ได้ เนี่ยเวลาเอามาใส่มันก็จะน่าสนใจขึ้นนะฮะ แบบนี้ นะครับมันก็จะดูดีอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับหลายๆอย่างที่เราเอามาประกอบกันนะครับ ว่าเราจะใช้นะครับ ลักษณะ ในการสร้างจุดสนใจสร้างกรอบข้อความพวกนี้ก็แก้ไขจุดได้ตลอดนะฮะทำไปแล้วนะครับตัวนี้อยากให้มันนะ ขยับมาแบบนี้ นะครับ อันนี้เข้ามาอีกนะเข้ามาปรับใหม่ได้นะฮะ นี่นะฮะ ปรับแก้ไขรูปร่างนะครับตามที่เราต้องการนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ การที่รูปร่างมันไม่นะครับ ไม่สมดุลนะครับ มันก็จะเกิดศิลปะประเภทหนึ่งนะครับทำให้งานของเรานั้นนะฮะ คล้ายๆกับเหมือนกับใช้ดินสอวาดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสวยนะครับ แล้วก็ใส่สีสันเข้าไปตัวนี้ก็ให้การ์ตูนอยู่ข้างหน้าสุดครับ โอเคนะฮะ เนี่ยเราก็จะได้แล้วนะครับ การออกแบบเฟรมหรือว่าการดีไซน์ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เนื้อหา ได้แล้วนะฮะ เนื้อหาเอาเนื้อหามาใส่นะครับ จะเอาลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เนื้อหาที่นี้ ก็ใส่สีขาวลงไปนะครับ ไม่ต้องมีเส้นกรอบนะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่เนื้อหาลงไปนะครับ จะมีเนื้อหา2ชั้น แยกกรอบ คนละชั้นอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับเราก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับแนวคิดหรือไอเดียนะครับที่อยากมาแนะนำนะครับในการ สร้างเฟรมสร้างกรอบออกแบบนะครับเกี่ยวกับบทเรียนนะครับหรือว่าการทำสื่อของเราให้น่าสนใจนะครับยังไงก็ไปลองทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ